EP นี้ผมจะพาไปชมงานจัดแสดงโชว์ Figure ครั้งใหญ่
งานเมกาต่อแถวเอ็กโป
และรอบนี้ก็จัดขึ้นที่ Akihabara ซึ่งเป็นแหล่งรวมของเล่นอันดับหนึ่ง โดยในงานนี้ได้รวม Figure จากค่ายใหญ่ และยังเน้นไปที่งานระดับ High Quality ที่ถือว่าเป็นตัวท็อปของค่ายนั้นๆเลย
ตรงนี้คือจุดที่คนมุงกันเยอะสุด ถึงขั้นต้องต่อแถวเข้าไปถ่ายรูปครับ
แต่ในครั้งนี้ฝ่ายจัดงานเนี่ยได้บริหารสถานที่ได้ดีมากๆ ทำให้การเข้าไปชมงานครับสะดวกทั้งเวลาและผู้คนเนี่ยไม่แออัดจนเกินไป มาชม Figure ของงานกันเลย สำหรับเช้านี้ครับเราจะเริ่มเดินทางจากที่พักแถวโตเกียวบิ๊กไซต์กัน เพื่อจะมุ่งหน้าไป Akihabara จากจุดเนี้ยเราจะใช้เวลาเดินทางประมาณ 50 นาที แล้วก็นั่งรถต่อ 2 สายครับ มาเริ่มเดินทางกันเลยอิคิมาโช เราจะพามาชมวิวรถไฟสายยูริกะโมเมะครับที่สามารถขับเคลื่อนได้เอง โดยที่ไร้คนขับครับ ถ้าท่านใดมีโอกาสได้นั่งจุดหน้ารถเนี่ยวิวและ feel เนี่ยจะเหมือนเราเป็นคนขับเลยนะ และเราก็มาถึงสถานีชิมบาชิที่เป็นจุดเปลี่ยนรถครับ เพื่อจะไปสาย JR ยามาโนเตะไลน์โดยจะนั่งเพียงแค่ 5 สถานีก็จะถึง Akihabara
ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ ก็สำหรับ EP นี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมงานใหญ่เลยที่เขาจะจัดขึ้นที่ Akihabara วันนี้ผมเดินทางมาจากโตเกียวบิ๊กไซต์นะแถวแถวอาริอาเกะสเตเดียมก็คือเป็นจุดที่ไปดูเทนนิสนั่นเอง แต่ว่าวันนี้ขอโดดดูเทนนิสหนึ่งวัน เพราะว่าเนื่องจากว่ามีงานที่เขาจะจัดแสดงโชว์นิทรรศการ Figure แบบขนาดใหญ่เลยที่ Akihabara แต่ว่ายังไม่คุ้นชื่อตึกเลยนะ เห็นผมไป Akihabara บ่อยขนาดนี้แต่ตึกที่เขาปักพิกัดมาก็คือยังไม่เคยไป ซึ่งก็เลยต้องแบบเผื่อเวลานิดนึงเผื่อไป เดินหาเดินหลงอีกประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย นั่งรถสายยูริกะโมเมะ ยูริกะโมเอะอะไรสักอย่างนี่แหละถ้าอ่านอาจจะอ่านชื่อผิดนะก็มาลงที่สถานีชิมบาชิ ก็เป็นจุดที่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจากสายยูริกะโมเอะโมยูริกะโมเมะเนี่ย <laughs> ไปสายยามาโนเตะไลน์ซึ่งก็เป็นสายที่ไปถึง Akihabara แบบสะดวกมากๆ แล้วก็ราคาถูกด้วยเพราะว่าเป็น local โอเคครับ เดี๋ยวผมหาจุดซื้อตั๋วก่อน ก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนว่างานที่ผมบอกว่าใหญ่ขนาดนี้มันจะมีค่ายไหนมาโชว์ figure บ้าง ก็คือหลักๆเลยเนี่ยมันจะชื่องาน Mega Hobby Expo 2024 ก็ต้องมี Mega House แน่นอนใช่ไหมแล้วก็มีค่ายแบบ ใหญ่ๆอีกอย่างพวกโคโตบุคิยะอานิแพ็ก กูสมายอะไรพวกนี้ครับ ก็เล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนก็คืองานเนี้ยชื่องานเมกาต่อแถวเอ็กโป <laughs> ไม่ใช่ครับก็คือเป็นงาน Mega Expo 2024 นะครับก็รอบนี้เขาถึงขั้นแบบว่าจัด2ตึกเลยนะเพื่อจะลดความแออัดปริมาณคนที่จะเข้าชมงานอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวดูว่ามันจะทำให้เราเข้างานได้เร็วขึ้นหรือว่าจะลดความแออัดจริงไหมหรือว่าจะกลายเป็นเพิ่มความแออัด <laughs> มากกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวมารอดูในงานกันก็เป็นงานที่งาน figure ค่ายใหญ่ๆอ่ะเขาจะมาประชันก็คือมาจัดเอา figure ตัวใหม่ๆอ่ะมาโชว์ในงานกันแบบเพียบเลยค่ายใหญ่ๆก็คืออาทิเช่นมันชื่องาน Mega Hobby Mega Expo ใช่ไหมก็จะมีอย่างพวก Mega House Mega House ไม่แน่ใจว่ามีเปล่าเอาใหม่โคโตบุคิยะ มีอัลเตอร์มีอามิอามิมีอานิแพ็กมีเคเนล คือเยอะมากเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูที่หน้าจออีกทีนึงที่เป็นค่ายหลักๆที่จะมาจัดโชว์ในงาน โอเคครับก็เดี๋ยวผมเดินเล่นที่ Akihabara แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อย ไปต่อแถวกันไป
So cute.
เราเจอกาชาปองอีกแล้วครับเพื่อนๆ แน่นอนว่าน่ารักขนาดนี้ แอดมินจะพลาดได้อย่างไร มาเอาใจช่วยผมกันครับว่าขอให้ได้นิโนะหรืออิซุกิก็ได้ หรือถ้าไม่ได้ก็ มิคุก็ได้ มาครับ 500 เยนลุย นิโนะต้องมา นิโนะต้องมา อ๋อ สีฟ้า มิคุครับ นี่แต่น่ารักดี อยากลองอีกครับ ระดับ Toysgotravel เราไม่ยอมแพ้แค่รอบเดียวอยู่แล้ว เป้าหมายของเรา ม่วง <laughs> อะไรครับเนี่ย นี่คือมาช้องเลย ครั้งที่3ต้องได้แหละ มาครับ อิสกิมา โอเค พอละ สัก ในน้องอ้วนมาก็โอเคครับ ผู้ชม ยังไม่ได้เข้างาน อยากมาเดินดูของที่เราอ่ะต้องจำเป็นต้องซื้อก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเกิดเข้างานไปแล้วของมันอาจจะหมดได้วันนี้วันเสาร์ใช่ไหม เป็นวันแบบท็อปฮิตของที่ Akihabara เลยก็เลยรีบมาดูของก่อนแล้วเดี๋ยวเนี่ยกำลังใกล้จะเสร็จแล้วจะเดินไปตรงจุดที่เขาจัดแสดงโชว์ figure นะไปเดี๋ยวผมเดินทางก่อน กำลังจะเดินมาต่อคิวเข้าชมนิทรรศการ Figure แต่ก่อนอื่นต้องหาให้ถูกก่อนว่าอยู่ชั้นไหน ถ้าจำไม่ถูกน่าจะอยู่ชั้น2นะขึ้นบันไดนี่เลยแล้วกัน ก็ตอนนี้เรามาถึงหน้างาน Megahobby Expo เรียบร้อยแล้ว ก็บอกเลยว่าพอมาถึงแล้วอ่ะ รู้สึกผิดคาดเล็กน้อย ก็คือตรงที่ว่า ดูทรงแล้วอ่ะไม่มีแถวเลย คือสามารถที่จะ เดินเข้าไปชมได้เลย หวังว่าอย่างนั้นนะถ้าเกิดผมเดินเข้าไปได้ก็แปลว่าได้ ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวเขาก็จะสกัดกั้นเราทิ้ง <laughs> สกัดกั้นเราออกมา ถือว่าเขาบริหารจัดการเรื่องพื้นที่กับปริมาณคนได้ค่อนข้างดี ไม่เหมือนอย่างรอบก่อนที่ผมมางาน Smile Fest อ่ะอย่างถ้าเราเห็นแบบอย่างเงี้ยแถวขดๆแบบเนี้ยก็คือจะขดจนแบบล้นออกมา แต่ว่าอันนี้คือเท่าที่ผมดูคือไม่มีเลย คนที่แบบมาตั้งแต่ตอนเช้าอ่ะ ก็คือคงได้เข้าหมดแล้วจนออกมาแล้วแล้วก็ไปซื้อของเล่นแล้วก็กินข้าวกันอิ่มแล้ว <laughs> แต่ว่าเราเพิ่งมานะครับ ก็โอเคเดี๋ยวจะพาไปชมด้านใน ถ้าสมมุติว่าถ่ายวีโอได้นะครับ ก็จะถ่ายวีโอพวกของเล่น figure เด็ดๆมาฝาก เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือตอนแรกที่ผมบอกว่าไม่แน่ใจว่ามีงานของ Mega House หรือเปล่าใช่ไหมแต่ปรากฏว่าพอมาถึงหน้างานอ่ะก็คือสินค้าของ Mega House เนี่ยโชว์อยู่ด้านหน้าเลยดังนั้นก็ไม่แปลกเพราะว่าเขาชื่องานว่า Mega Hobby ก็ต้องมีของ Mega House อยู่แล้ว นั่นแหละครับ แล้วก็คอนเซ็ปต์ของงานเนี้ยเขาเพิ่มเติมอีกอย่างก็คือมันมีชื่อเหมือนประมาณว่า Go the Future คือเหมือนประมาณว่าเขาให้ feeling ว่าคุณอ่ะ มาดู figure ของเล่นที่คุณจะได้เล่นในอนาคตประมาณนั้น แต่ว่าคุณจะได้เล่นก็คือคุณก็ต้องจองก่อน <laughs> นั่นแหละฮะโอเคก็เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านในกันดีกว่า ไป ก็กำลังเดินเข้า ก็จะรับอะไรไม่รู้คนละชิ้น เข้ามาแล้วได้มาแล้ว ได้อะไรไม่รู้สักอย่างเดี๋ยวค่อยไปเปิดให้ดู ตรงนี้คือจุดที่คนมุงกันเยอะสุด ถึงขั้นต้องต่อแถวเข้าไปถ่ายรูปครับ กำลังเดินออกแล้ว ก่อนจะปิดคลิปบอกว่าจะมารีวิวให้ดูว่าเมื่อกี้เขาแจกอะไรในงานใช่ไหม มาดูครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างเมื่อกี้นี่ เป็นที่ระลึกก็เป็นคล้ายๆเหมือนแฟ้มแต่ว่าเป็นเหมือนถุงหิ้ว ก็จะเป็นพวกใบโปรโมท figure ครับ อันนี้ที่เขาแจกในงาน ก็จะเป็นพวกใบโปรโมท figure มีรูปแฝด5ด้วย อันนี้ PA เวอร์ชันใหม่เท่มาก แล้วก็อันนี้หนังสือของ Mega House โอ้ ดีอ่ะ เป็นคอลเลกชัน Look Up เป็นแบบคอลเลกชัน Look Up ของแต่ละเรื่องที่เคยออกไปแล้ว ได้อะไรอีก แล้วก็จะมีอย่างนี้ให้ เป็นเหมือนไกด์โปรโมท figure เพื่อนๆ เจออันนี้ด้วย เป็นการ์ด figure ของโคโตบุคุยะ ที่จะออกมาเป็น figure ให้ดูในอนาคต อย่างเมื่อกี้ก็มีภาพในงาน แต่ว่าตัว figure เป็นๆยังไม่มา อันนี้ก็จะเหมือนเป็น character original ของอาจารย์มิโนริจิคุสะ คือแกวาดสวยมาก ก็สำหรับ EP นี้ครับ ก็เนี่ยมา Akihabara เนี่ยเพื่องาน Megahobby Expo เลย ก็ต้องบอกว่ามี figure หลายตัวนะที่ ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนเลย แม้กระทั่งแบบรูปโปรโมท รูปขาวดำหรือแค่เป็นข่าวสารอะไรเงี้ย ก็ไม่มีแต่ว่ามาเปิดเผยในงานเนี้ยครั้งแรกเลย ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆ แล้วก็ยังมีแบบจุดบางจุดที่เขาอ่ะไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปด้วย ก็คิดว่าน่าจะเป็น figure ที่แบบยังไม่ได้ตั้งใจจะเปิดเผย แต่ก็แบบ special ให้สำหรับ คนที่เข้ามาดูงานจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่า เอาจริงๆถือว่ารอบนี้รู้สึกประทับใจที่ การเข้างานก็คือถือว่าทำได้ดี แล้วก็บริหารจัดการเรื่องจำนวนคนเข้าความแออัดอะไรอย่างเงี้ยถือว่าดีมากๆเลย ก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการตามรอยอนิเมะนะครับ ยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์หรือว่ากดแชร์ ด้วยก็จะขอบคุณมาก กดไลค์ก็กดกันมาเถอะ นะก็สามารถเข้าไปพูดคุยเรื่องโมเดล figure หรือว่าเกี่ยวกับอนิเมะอะไรกับผมได้ที่เพจ Facebook ชื่อพาของเล่นไปเที่ยวนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับไปดูเทนนิสต่อที่อาริอาเกะแล้วเนี่ยมา Akihabara เนี่ยเพื่องานนี้แล้วก็อีเวนท์ ที่เกมเมอร์โดยเฉพาะเลยโอเคครับก็ยังไงพบกันใหม่นะครับใน EP หน้ามาดูว่าผมจะไปตามรอยอนิเมะที่ไหนอีก นั่นแหละครับพบกันใหม่นะครับใน EP ต่อไปครับ วันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับ